สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเจนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เจนอยู่ที่เต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปมีนบุรีนะคะ วันนี้เจนจะมารีวิว FORTUNER นะคะ 2018 ขับ 4 นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ FORTUNER TRD คันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แถมยังมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ FORTUNER คันนี้นะคะมาพร้อมกับ แม็ก TRD นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ารถที่เต็นท์เรานะคะ เดิมบางทั้งคันนะคะ คัดสรรโดยทีมงานคุณภาพนะคะ ออกรถกับเต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปวันนี้นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ดาวน์เพียง0บาทนะคะ แถมยังรับเงินขวัญถุงกลับบ้านอีก 10,000 บาทไปเลยค่ะ ส่วนในโฉมของด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเจนจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้จะเปิดเองอัตโนมัตินะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะหลังตัวนี้นะคะ สามารถพับเก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ อยากสอบถามข้อมูลเข้ามานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ www.boyautogroup นะคะ หรือจะแอดไลน์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาในเบอร์ 0634741188 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่จับโครเมียมนะคะ มีปุ่มล็อกนะคะ ปลดล็อกด้วยนะคะ กดตัวนี้นะคะรถก็จะปลดล็อกนะคะ ค่ะ รถ FORTUNER คันนี้นะคะ เป็นระบบ Push Start นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ค่ะสำหรับ TRD คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะ มาที่เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้นะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ มี AM FM นะคะ สามารถใส่ CD ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้มี Navigator นำทางด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาที่แอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ มาที่เกียร์กันเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แถมยังมีโหมดนะคะ Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode นะคะ TRD คันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีทั้งด้านคนขับและก็ด้านคนนั่งนะคะ สำหรับกระจกนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ มีคู่นะคะ ด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งนะคะ เปิดกระจกแล้วจะมีไฟส่องแสงสว่างด้วยนะคะ เบาะนะคะ เบาะนั่ง FORTUNER TRD คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสี True Tone นะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ สวยงามมากกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ออกรถกับเต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือนนะคะ แถมยังมีบัตรดูแลฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะคะ แถมยังรับประกันตัวถังเดิมอีกนะคะ ค่ะเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ตั้งอยู่มีนบุรีนะคะ ถนนสุวินทวงศ์นะคะ อยู่สุวินทวงศ์ซอย 4 นะคะค่ะสำหรับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ www.boyautogroup นะคะ หรือจะแอดไลน์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้มาเลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาเบอร์ 0634741188 นะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วันนี้เจนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายอัตกุ